ฟลุ้คณธัชแฮปปี้ธุรกิจคาเฟ่ก้าวเข้าสู่ปีที่ 2
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เผลอแป๊บเดียวนะคะกับน้องฟลุ้คค่ะนักแสดงหนุ่ม ที่พาร้าน The Little White House Cafe ก้าวเข้าสู่ปีที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกเลยว่าน้องฟลุ้คเนี่ยบอกว่าใจฟูมากๆ ที่ธุรกิจเติบโตมาได้ถึงวันนี้แถมยังเอ่ยปากบอกอีกว่าที่ผ่านมาได้เรียนรู้การทำธุรกิจแบบเต็มรูปแบบ ได้รับทั้งคำติชมมาปรับปรุงแก้ไขอยู่เสมอ ซึ่งนอกจากจะขอบคุณลูกค้าแล้วนะคะ ก็ยังขอบคุณผู้จัดการพนักงานทุกคน และแฟนคลับที่คอยสนับสนุนและ support คาเฟ่แห่งนี้ จนทำให้เป็นแลนด์มาร์คให้ทุกๆคนเนี่ยได้มาเจอกันบ่อยๆ ค่ะ หากใครเป็นแฟนคลับของน้องฟลุ้คก็ลองเปิดใจแวะไปถ่ายรูปและใช้บริการที่ร้านกันได้นะคะ ยังไงแอดมินก็ขอแสดงความยินดีด้วย ที่ร้านเนี่ยเข้าสู่ปีที่ 2 แล้ว ส่วนผลงานในวงการบันเทิงตอนนี้นะคะ ก็มีโปรเจกต์ที่กำลังเตรียมงานรอเปิดกล้องอยู่ค่ะ และเร็วๆนี้น้องฟลุ้คบอกว่าจะแจ้งงาน meet ที่รอประกาศในช่วงปีนี้ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มน้อยในวงการบันเทิงนะคะ ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจส่วนตัว และนี่ก็คือน้องฟลุ้คณธัชแฮปปี้ธุรกิจคาเฟ่เข้าสู่ปีที่ 2 ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset